เป้ขอเบอร์โทรศัพท์
เออ
เราอะไรอย่างงี้อยู่แล้วโทรมาคุยแล้วสองวัน
อ่ายังไง
เอ้ยจริงๆไม่ได้โทรคุยกันค่ะเราคุยในไลน์เฉยอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่ากับพี่เป้เนี่ยเนยรู้จักแบบเรียกว่าอะไรอะรู้จักห่างๆมานานแล้วเพราะว่าเรียนครูสอนร้องเพลงอะเป็นครูคนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในไลน์แต่ แล้วไปมีหลักคือพี่เขาเป็นคนขอเบอร์เราจริงๆใช่ไหมคะเนย
ก็ก็มันไม่ไม่ไม่เชิงขออะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะอาจจะแบบเอามาจากคุณครูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าคือเราก็คือเจอกันบ่อยๆอยู่แล้วอะค่ะ
แต่ไม่ได้มาขอกับเราโดยตรง
ไม่ค่ะก็ดูเขาเป็นคนขี้อายมั้งคะคิดว่า
ก่อนหน้านี้รู้จักกันก่อน
กลัวเลยจะกัด ฮะ
รู้จักกันก่อน
คือรู้จักแบบไม่ไม่ได้รู้จักแบบเป็นการส่วนตัวแบบคุยกันเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือรู้จักเหมือนแบบก็เหมือนเป็นครูสอนร้องเพลงคนเดียวกันเวลาไปงานบางทีเนี่ยก็คือจะเจอพี่เขาบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทางพี่เขาได้มีโทรมาหาไหมครับ
ไม่ได้โทรมาค่ะพี่เขาไม่ได้โทรมาก็คือคุยในไลน์
อืม แต่มีการแลกให้จริงๆใช่ป่ะหรือยังไง
คะ
มีการแลกให้เบอร์หรืออย่างงี้
เบอร์เหรอคะ
อืม
ไม่ไม่ค่ะเราคุยไลน์กันค่ะ
อืมเขามีทีท่ามาจีบเราไหมครับ
อันนี้เนยคิดว่าน่าจะไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าคือ
อืม
คือยังไงคือเท่าที่รู้คือว่าพี่เขาเนี่ยก็คืออาจจะปึ้มปึ้มผลงานเราในกับจังเปล่าอะไรอย่างงี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เขามีหยอกล้อหรือแซวอะไรอย่างนี้กับตัวถึงตัวเราไหมครับ
ไม่เลยนะคะก็พี่เป้เขาก็คุยแค่ว่าสวัสดีครับเป้นะครับเนยก็อ๋อค่ะสวัสดีค่ะจบ
เออ สำหรับตัว
<laughs> ก็ไม่มีอะไร
คุยอะไรกันต่ออะไรอย่างงี้
ไม่มีค่ะไม่ได้มีอะไรแบบว่าคุยอะไรขนาดนั้นมันก็นี่ตั้งแต่คุยกันมาก็เป็นอาทิตย์แล้วมั้งคะก็ยังไม่ได้คุยอะไรเท่าไหร่
อืม ตั้งแต่คุยไลน์กันได้มีเจอกันยังไหมครับ
ไม่ได้เจอเลยค่ะถ้าเกิดเจอก็
อืม
อาจจะไม่รู้เหมือนกันนะตามงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับตัวเราพี่เป้นี่ใช่สเปคของเราไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เนยเนยไม่ได้มีสเปคอะไรใครค่ะอืม
อืมถ้าเกิดพี่เป้เขามาจีบเราจริงๆเงี้ย
เอา
เรามีโอกาสจะให้เขาแบบจีบไหมครับ
ถ้าจีบไปเหรอคะ
เออเรายินดีไหม
เออก็ไม่รู้ <laughs> ก็ ก็ตอนนี้ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าอยากจะ คุยอะไรเท่าไหร่
อืมเรายังอยากเป็นโสดอยู่หรือยังไงครับเนย
ค่ะก็เรื่อยๆค่ะ
อืม
เลยเลยมันมีแบบว่าคือเหมือนบางคนเนาะมองว่าเราคุยกับพี่โจอยู่หรือเปล่า
อืม
อ๋อพี่โจเหรอคะ คุยค่ะคุยทุกวี่ทุกวันทั้งวี่ทั้งวันตลอดเวเพราะว่าคือคือก็อย่างที่บอกไปค่ะเราเป็นพี่น้องกันสนิทแบบ สนิทมากสนิทแบบ จะเป็นลูกแม่อีกคนหนึ่งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็คือเราก็เจอกันบ่อยคุยกันตลอดเวลามีอะไรเราก็เมาส์กันคุยกันไลน์กันคือทั้งวี่ทั้งวันลงอินสตาแกรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเปื่อยติงตองติงตองไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ พี่จะพี่
จริงๆแล้วใครแล้วดูมาวินมากที่สุดคะแล้วบอกพี่เป้กับพี่โจ
โอ้โหพี่โจ้นี่ไม่ใช่นะคะเพราะว่าไม่ไม่ไม่ได้เขาไม่ได้จีบเลยเขาไม่ได้จีบเลยคือเป็นอย่างที่บอกคือเป็นพี่น้องไม่มีทางจะมาวินไม่มีทางจะจีบไม่มีทางจะเป็นไปได้อนาคตโนช่องทางมืดดำสุดฤทธิ์เพราะว่าคือเราเป็นพี่น้องกันมากๆมากๆสุดๆเลย
เออ
แต่พี่เป้นี่คือไม่แน่ใช่ไหมคะหรือ
ทาง
ก็กับพี่เป้คือก็แล้วแล้วแต่เรื่องเป็นเรื่องของอนาคตอะไรเงี้ยค่ะเนยก็ตอนนี้เนยก็เรื่อยๆก็ทำงานไปก็เออเรื่อยเปื่อยกับชีวิตไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม ทางพี่โจได้มีถามถึงเรื่องพี่เป้ไหมครับเขารู้ไหมครับ
อ๋อไม่ไม่ได้รู้ค่ะเพราะว่าคือเนยก็ไม่ได้บอกอะไรเพราะว่าก็อย่างที่บอกว่ากับพี่เป้เนี่ยก็คุยกันนิดเดียวเองแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้จะเล่าถ้าเราเล่าให้พี่โจ้เนี่ยน่าจะเป็นแบบ
อืม ล่ะ เออ
เรื่องเมาเมาอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่คุยกับพี่เป้จะคุยเรื่องอะไรเขาแบบบอกเราไหมว่าแบบเขาปลื้มเราหรือเปล่า
ไม่ค่ะอย่างที่บอกคือคุยแค่นั้นเลย
แค่แบบสวัสดีครับ
ใช่สวัสดีครับเป้ครับอะไรเงี้ยเออ
แล้วก็ยังไม่คุย
แล้วก็บอกว่าเอออะไรนะเราเคยเจอกันเมื่อนานมาแล้วก็นานแล้วจริงๆประมาณเจ็ดปีแล้วอะไรเงี้ยค่ะเออ
อืมคุยกันแบบนี้จะมีชวนพี่เขาไปดูคอนเสิร์ตไหมครับ
ก็ก็ดีค่ะมาดูคอนเสิร์ตก็ดีค่ะจะได้ขายบัตรได้เยอะๆอืม
เออ สำหรับตัวเนยนี่สเปคแบบว่าชอบหนุ่มเซอร์ไหมครับ
เนยเนยไม่ได้ เนยไม่ได้กำหนดไว้ค่ะคือจะเนี้ยบก็ได้จะเซอร์จะติดดินจะอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยคือแต่มันก็ต้องลองคุยกันก่อน
อืม อืม
เนยอย่างแบบอย่างไลน์เขาก็เป็นคนทักเรามาก่อนก่อน
ก็ใช่ค่ะเพราะว่า
จากการที่ไปขอเบอร์จากคนอื่น
อ่าอ่าค่ะใช่
รู้ไหมเอ่ยเขาไปขอจากใครอะไร
เออมีที่มา
ได้ได้ถามไหมเอ่ยว่าแบบเอามาจากไหนอะไร
ก็ ก็ไม่ได้ถามอะค่ะเพราะว่าก็ก็ไม่ได้อยากรู้ว่าจะไปเอามาจากไหนอะไรเงี้ยเออ ก็คือก็เนยก็รู้จักได้ก็รู้จักกันไปก็ยังไงก็เห็นเห็นกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วครูสอนร้องเพลงก็เป็นครูคนเดียวกันด้วย
ก็ยังเป็นพี่น้องกันอยู่
เดี๋ยวพอพี่น้องพี่น้องแน่นอนค่ะ
ยืนยันตรงนี้ได้ไหมครับว่าพี่เป้ไม่ได้มาจีบเราอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้จีบค่ะเป้ไม่ได้จีบเลยร้อยเปอร์เซ็นต์อืม
อืม ส่วนพี่โจก็ไม่ใช่แฟนเรา
โอ้โหนั่นยิ่งยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลยค่ะจะเป็นเพื่อนสาวอยู่แล้วมั้งคะเนี่ย
อืม ตอนนี้โสด
ค่ะก็ตอนนี้โสดค่ะ
เมื่อกี้บอกว่าไม่ได้มาจีบร้อยเปอร์เซ็นต์แสดงว่าก็มีมาหยอดหยอดหรือเปล่าเอ่ย
ค่ะ
ไม่ได้
เมื่อกี้บอกว่าไม่ได้จีบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็แสดงว่าเออมีนิดหน่อยอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ไม่เลยค่ะเอาจะพูดว่าอะไรดีอะคือไม่โนทุกสิ่งทุกอย่างมืดบอดแบบว่า
คือหมดสิทธิ์เลย
คือเป็นพี่น้องค่ะพี่น้องแบบเออเป็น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 พี่น้องแบบ พี่น้องอ่ะเออเหมือนเหมือนพี่พี่เลยอะค่ะพี่จริงๆอะไรอย่างเงี้ย ใช่
โอเค